ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาซ่อม ทีวีนะครับ ทีวี LG รุ่นนี้เลยครับ สี่สิบสอง พี คิว สามสิบ อาร์ นะครับ เป็นพลาสมานะครับ สี่สิบสอง นิ้วนะครับผม อาการคือเปิดไม่ติดครับผม เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ เป็นที่บอร์ดนี่นะครับ บอร์ด Y นะครับผม บอร์ด Y ผมเปลี่ยนบอร์ด Y นะครับผม ตัวนี้เสียนะครับ ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมเสีย เปิดไม่ติดนะครับนี่ เปลี่ยนบอร์ด Y ก็ติดแล้วนะครับ ดูไปดูโอเคนะครับ พลาสมาเปิดไม่ติด บอร์ด Y เสียนะครับ ตัวนี้เร่งอะไรได้หมดปกตินะครับ
Everybody's going to have their own opinion of it.
เร่งส่งเร่งเสียงขึ้นนะครับ
It was silly from Ginter to put his arm on the player and pull him back like that.
บอร์ด Y เสียนะครับ
It's over, but that will be
ตอนแรกวัดไฟมีหมดครับ ไฟตามนี้นะครับ มีหมดเลยนะครับ
ทุกปีคนไข้กว่า สิบ ล้านคน
ไฟวี
เลือก
เอ หกสิบ
เป็นผู้ให้บริการดูแลและรักษา
ไฟวี เอส หนึ่งหกเก้า อะไรมีหมดนะครับตรงนี้นะครับ
ด้วยความเชื่อมั่นในคุณภาพและความคุ้มค่า
ผมวัด
บนมาตรฐานการแพทย์ที่เป็นที่ยอมรับเพื่อคุณ
ตามพี่ช่างของ
บี ดี เอ็มเอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
YouTube นะครับผมก็เปิด YouTube ดูนะครับ วิธีวัดนะครับ ค่าไฟตามนี้นะครับผม วี เอส วี เอ
ให้ความอร่อยให้ยูโรช็อกโก้พายพายนุ่มๆอร่อยชุ่มช็อกโกแลต
อะไรครบหมดนะครับ แต่มันเปิดไม่ออกนะครับ
ยูโร
เป็นเพราะอะไรไม่ทราบนะครับตอนแรก
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไปแต่ย่าว่าไม่
น่าจะ กลัวจะเป็นที่ buffer ก็ไม่ใช่นะครับ
เพราะย่าใช้แพนทีน
ผมเพราะผมมีตัวสำรองนะครับ
สูตรผสานไมโครโฟมวิตามิน
ตัวสำรองก็คือนี่เครื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้รุ่นเดียวกันเลยนะครับ ก็เลยเอาบอร์ด Y นะครับ บอร์ด Y ตัวนี้นะครับ ไปลอง ไปลอง
แก้วมังกรแห้งติดเสื้อหมดห่วงแค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้
ใส่ตัวนี้มันก็ออกนะครับก็เลยเปลี่ยนบอร์ด Y นะครับ ก็ใช้ได้นะครับผม
ดูนี่
บอร์ด Y
ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก
บอร์ด Y เสียบอร์ดเดียวนะครับผม
ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก
เปิดไม่ติดนะครับ
พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง
ตอนแรกสั่งบอร์ด Y นะครับบอร์ด
Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
Y สั่งมานะครับ มันภาพมันเป็นขี้กากนะครับ
ชีวิต อาจไหลไปตามกระแส
ภาพเป็นขี้กาก
แต่อย่าลืม
ตัวนี้นะครับขาดนะครับ
ตัวตนของตัวเอง คงเสน่ห์เฉพาะตัว
ตัวนี้ขาดผมก็เลยเอา
เหมือนความหอมอร่อยลงตัว
R ของตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับหนึ่งตัวขาด
ซุปเปอร์กาแฟทรี in วัน ซุปเปอร์มั่นใจกับเสน่ห์เฉพาะตัว
นี่ครับ ต้องวัดด้วยนะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับ
ทิวลี่ทวินฟินกันคู่รับโชคจัดหนักลุ้นรถไฟฟ้าและรางวัลอื่นๆ Kickstarter ส่งสอบถึงยี่สิบสองเมษายนนี้
ถ้าขาดก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ภาพจะเป็นขี้กากก็ไม่ชัดนะครับ ภาพไม่ชัดก็เลยเปลี่ยน R ตัวนี้นะครับ
สระไววิ่งเร็วที่สุ ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่างแต่จริง
ก็ใช้ได้นะครับ
ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี
ภาพไปขี้กาก นะครับก็เลย
เอ็ม เอฟ จี เอ็มดี
ตัวนี้ครับก็เลยเปลี่ยน R หนึ่ง
เอช พีและมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร
หนึ่งตัวนะครับตัวนี้ขาดนะครับผม
Enfagrow Gentle Care
นี่นะครับ
ถูกถูกโปรใหญ่ที่ถูกลดถูกใจสูงสุด
เอาบอร์ด
สองพันสี่ร้อยบาทเมื่อเปลี่ยนยางครบสี่เส้นตั้งแต่วันนี้จนถึง
เก่าที่มันไม่ติดนะครับ ก็เปลี่ยน
สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหก
เป็นสั่งบอร์ดมือสองมานะครับผม
คุ้มหมด
ก็ใช้ได้นะครับผม
เครื่องสุดคุ้มเริ่มต้นเพียง เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท
ส่วนตัวนี้
สามสิบ เมษายน
เป็นของตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันดีนะครับ ตัวนี้อ่าเป็นของเครื่องรุ่นเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่ถ่ายคลิปนะครับ คืออาการมันไฟกระพริบนะครับ แต่ภาพไม่ติดครับ ไฟตรงนี้นะครับกระพริบ ไฟแดงนะครับ ไฟแดงกระพริบ ภาพไม่ติด เปิดไม่ได้นะครับ กดไม่ได้ ก็เปลี่ยนที่เมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้นะครับผม ก็สั่งเมนบอร์ดมาเปลี่ยน ตอนนี้ก็ใช้ได้นะครับ ลองแล้วนะครับ ลองแล้วใช้ได้นะครับ เมนบอร์ดอันเก่ามันนะครับ อยู่ตรง
ล้านคนเลือก บี ดี เอ็ม เอส
ไว้ตรงไหนเนี่ย
ความเชื่อมั่นในคุณภาพและความคุ้มค่า
ไม่ต้องดูก็ได้มั้งครับ เมนบอร์ดตัวเก่าไหม
เพื่อคุณ บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
เดี๋ยวหาด่วน เมนบอร์ดมันเสียนะครับผม ซ่อมอทีเดียวสองตัวเลยนะครับผม หายไปแล้วเมนบอร์ดของมัน สั่งนี่ครับ สั่งพี่ที่ในเว็บนะครับ ก็ส่งมาครบหมดแล้วครับ ทั้ง buffer ทั้ง main supply นะครับ บอร์ด X ก็ส่งมาให้นะครับ พี่เขาใจดีนะครับ สั่งทางเว็บซ่อมทีวีนะครับ ก็
พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบ
ส่งมาก็โอเคนะครับ คือเปลี่ยนแค่ตัว R ตัวเดียวนะครับ
Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ผมเปลี่ยน ส่งมาแล้วก็มันภาพไปขี้กากก็เลยเปลี่ยน R ก็ไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ก็เปิดใช้ได้นะครับผม
ไม่ว่าช่วงเวลาจะ
ผมหาบอร์ดผมหายไปแล้วในอยู่ด้านล่างนะครับผม ในอยู่ด้านล่างก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมก็ประกอบตัวนี้ให้ลูกค้า อาการเมนบอร์ดมันเสียก็เปลี่ยนเมนบอร์ดเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเมนบอร์ดเรียบร้อยก็เปิดติดครับ ก็เลยเอาบอร์ด Y ตัวนี้นะครับ มาใส่ตัวนี้ดูนะครับ ใส่ตัวนี้ดูมันใช้ได้ก็เลย
อร่อยฟินนะจ๊ะหกชิ้นคุ้ม
เลยแก้ไขเมนบอร์ด
ฟันโอ
บอร์ด Y ตัวนี้นะครับ เอาบอร์ด Y ตัวนั้นมาใส่ตัวนี้มันใช้ได้ก็เลย
ร้อนจัดทั้งวันแบบเนี้ย
แก้ไข
จะคงความหอมอยู่ได้ยังไง
บอร์ด Y ตัวนี้ครับที่มันเป็นภาพขี้กากนะครับ
ร้อนแค่ไหน
ตัวนี้นะครับ
ก็ไม่หวั่นดาวนี่แพชชั่นใหม่ให้ความหอมสองเท่า
ที่เราที่เราสั่งมาแล้วมัน ภาพเป็นขี้กากคือเปิดติดครับเปิดติดแล้วภาพมันไม่ชัดนะครับเป็นขี้กากก็
หอมประทับใจยาวนานตลอดวัน ดาวนี่
คนเรามีความชอบที่แตกต่างส่วนผมหลงใหลในสีดำ
วัด R ตัวนี้มันขาดครับก็เลยเปลี่ยน
ถ้าเป็นกาแฟดำต้องซูเปอร์คลาสสิกกลมกล่อมลงตัว
โอเคครับคลิปนี้สั้นๆนะครับผมก็
ดำ Super Rich Espresso ถึงใจสายเข้ม
ไม่ สันทัด
ดื่มดำอย่างดื่มด่ำ
พลาสมาเท่าไหร่นะครับ มันเยอะมากนะครับ ดูนะครับ วงจรครับ เยอะมาก ถ้าไม่มีเครื่องอีกรุ่นหนึ่งก็คือ มืนตึ๊บเลยนะครับผม ดูใน YouTube ช่าง ของช่างมืออาชีพของพี่ๆเขาก็วัด วัดไฟวัดอะไรก็ได้หมดครับ แต่ แต่มัน ชี้จุดเลยไม่ได้ครับว่าตัวไหนเสียนะครับ ต้องสั่งเป็นบอร์ดเลยนะครับ สั่งเป็นบอร์ด จบเลยนะครับ ถ้ามามาซ่อมมาวัดทีละตัวนี่เสียเวลามากนะครับ วัดทีละตัวนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้เป็นอะไรนะครับผม
ที่แม่อยากชมมั่นใจและแน่น
ตัวนี้ก็เก็บไว้เป็นอะไร เป็นตัว R ตัว
ใหม่เอนฟาโกร
MOSFET อะไรก็เก็บไว้นะครับ
A plus C Bio นมที่แม่อยากชมมั่นใจ
ครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆช่างซ่อมก็
กลิ่นกายและสิ่งสกปรก
กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
สบู่เดตตอลช่วยขจัดกลิ่นกายที่เกิดจากแบคทีเรียปกป้องได้ถึงเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
คลิปนี้ก็ มีสองเครื่องสองอาการนะครับสองสองเครื่องสองอาการ ผมก็ทำคลิปไว้เผื่อ
มั่นใจไร้กังวลทั้งครอบครัว
ย้อนมาดูของตัวเองนะครับว่าอาการแบบนี้
ทุกปีคนไข้กว่า สิบล้านคน
ต้องแก้ไขที่จุดไหนนะครับ
เลือก บี ดี เอ็มเอส
ก็เลยถ่ายคลิปไว้นะครับเพื่อนๆก็เข้ามาดูได้นะครับ
เป็นผู้ให้บริการดูแลและรักษา
มีหลายอาการครับผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้
ด้วยความครอบคลุม ที่หลากหลายความเชี่ยวชาญด้านการรักษา
สร้าง คลิปมั่วๆนะครับ คือ เปลี่ยนตัวไหนก็บอกตรงตรงๆนะครับ เปลี่ยนตัวนู้นตัวนั้นเปลี่ยนเมนบอร์ดตัวไหน
ความคุ้มค่า
อาการตัวไหนก็บอกตรงๆนะครับเผื่อผมย้อน
ด้วยมาตรฐานการแพทย์ที่ต่อเนื่อง
มาดูของตัวเองนะครับผม บางทีก็ลืมนะครับ มันมีหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ บางทีเพื่อนๆก็โทรมาถามผมก็จำไม่ได้ครับรุ่นนั้นรุ่นนี้อย่างเครื่องซักผ้านะครับ เรื่องนู้นอ่าเครื่องรุ่นนั้นอาการอย่างนี้ผมจำไม่ได้ครับ ผมก็ย้อนมาดูของคลิปตัวเองบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ สั้นไม่